เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำพักผ่อนกันเถอะ
ตอนหลังนะ พักผ่อนอีกโลกหนึ่งนะเนาะใครที่เคย
โอเค ตอนนี้เรามาถึงแล้วเราต้องเปลี่ยนเสื้อก่อนสิไม่ใช่เดินเข้าไปเลยแบบใส่เสื้อแบบนั้น
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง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  เดี๋ยวมาเสื้อหรือเสื้อนี้เสื้อนี้
เสื้อนี้ก็แล้วกันเสื้อสงกรานต์
สงกรานต์ทู ชื่อ
ไหนดี นี้ก็แล้วกัน สวย
สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์มันผ่านไปตั้งนานแล้ว
เขาก็อยากใส่แบบนี้ไง มีเป่าลูกโป่งด้วย
ก็ได้หมดนั่นแหละก็ได้หมดแค่พูดเฉยๆพูดเฉย
เราเป่าหมากฝรั่งด้วยนะ
ๆอืม ว้าวเอามาฝรั่งมาจากไหนอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ ทำการส่งลิงก์คลิปนี้ให้เธอดูนะ
โอเค
เต้นเข้าไปกันเถอะ
เข้าไปกันเถอะไปไปไป
<laughs> ไม่ต้องเดิน
ไม่ต้องรอช้าเข้าไปเลยจ้า
เธอเห็นแล้วไหมเราไม่ต้องเดินเราเต้นเดินเข้าไปเลย
เห็นสิ เราเห็นเธอเลยเราเห็นเธอเต้นเด้งเด้งเด้งดุงดุงดุงอยู่
โอเคเสร็จแล้วโอเค
โอเคจะไปเดินจากทางนู้นกันนะทุกพี่น้องประชาชนไม่
ใช่
ทุกคน
เดี๋ยวเราขึ้นไปกันเถอะทุกทุกคน
โอ้โห นี่คือทางแบบอืมป่าไม้โคตรเยอะ
ใช่ใช่ใช่
มีดอกไม้ด้วยแถม โอ้เธอดูดิ
อุ้ย
ใช่ไหมแม่ตอน ตอนคลิปนั้นเราได้ขึ้นยังอะเธอตอนคลิปนั้นเราได้ขึ้นยังเธอจำได้
อ๋อยังไม่ได้ขึ้นเลยอ่ะเรา เราไม่รู้ไงว่าทางขึ้นอยู่ไหนสงสัยข้างบนสุด
ทุกคนทุกคนเราไปดูคลิปเก่าดูว่าเราได้ขึ้นกันหรือยังนะไม่งั้นให้ทุกคนทุกคนแบบไปฝากไปฝากนะเขาเรียกไง
ใช่ แต่พวกเราก็แต่ว่าเราก็จำได้นะว่าเราไม่ได้เล่นสักทีอะ
เออ
เรายังไม่ได้เล่นเลย
เออใช่นะทุกคนหลิงยังไม่เล่นทีแล้วแถมในคลิปนั้นน่าจะไม่มีนะทุกคน
ตอนนั้นเธอก็ไม่ได้เล่นนะอย่าด่า
เออ หรือใช่ฉันก็ไม่เล่นเล่น <laughs> ไม่ได้เล่นสักคนเลย
โอ้ อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น
เอา
รอลิฟต์ลงมาก่อนรอลิฟต์ลงก่อน
รอรีบกดรอรีบกด ฉันอุตส่าห์ใส่เสื้อสวยๆมาแล้วเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไร
นี่เดอเสื้ออะไรสิน่ารักไหม
น่ารักนะเสื้อเธอและเธอเอาเอาแตงโมมาด้วยแตงโม
แตงโมมันอร่อย
อร่อย อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยแล้วเธอก็
ตอนไหนจะขึ้นเนี่ย
เธอชอบแตงโมแถมเธอก็ชอบหมากฝรั่งด้วยเหรอ
เธอเออ
เดี๋ยว
เราแค่กินหมากฝรั่งเคี้ยวเล่นๆเฉย
แล้วแตงโมอยู่บนหัวเธอมันคืออะไรอ่ะ <laughs> ฉันอยากรู้
ๆอ๋ อของกินเล่นไงขโมยกิน
อ้าว ของกินเผื่อไว้ใช่ไหม สถานเอ่อที่รองแก้วคืออะไรที่
อันนี้คืออะไรอ่ะ ที่รองแก้ว คืออะไรอ่ะ
ต้องรออีก อีกวินาที
ที่รองแก้วเดินทางถึงไหน
รอรอ เดินทางถึงใน
เออ เดินทางถึงไหน
ยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามขี้เกียจนับแล้ว
อ๋อมันนับถอยละหรือเปล่า อ๋อมันนับถอยหลังจริงด้วย
สิบ เจ็ดสิบหก สิบห้าสิบสี่
สิบห้าสิบสี่ สิบสาม
สิบสาม
สิบสอง
สิบสอง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบ
สิบ
เก้าแปด
เก้าแปด เจ็ด
เจ็ดทำไมเราเราไม่พูดพร้อมกันนะว่าไม่หลิง
หก ห้า สี่
ทำไมเราไม่พูด
สาม สอง หนึ่ง นี่ไง
นั่นไงมาแล้ว
นั่งเลย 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 ข้างหน้าสุด
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> นี่ไงกว่าจะได้เล่นเพิ่งรู้
เธอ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 เอาขาเอาขาขึ้นไปข้างบนด้วย ของฉันนั่งนั่ง
ก็อยากขึ้นไงอยากเอาขึ้นโอโน
เอออยาอยาอยาเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกนั่งเถอะนั่งเถอะ
มันจะรูดไง มันเผลอไปโดน โอเคสาม
ไปได้อย่างเงี้ยหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง ไป ไปสิ
ไปอย่างเงี้ยโอเค
นี่ไง มันเล่น
น่ากลัวมากน่ากลัว
เราอยากเล่นมุมมองแบบเออ เห็นตัวเองอะ ท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าทางมันเป็นยังไง
เห็นว่า มันจะเป็นยังไงแล้ววันต่อไปเราจะได้ไปพักที่เกาะไงเธอพักพักพักที่โรงแรมเกาะ
มันจะสนุก ใช่ว้าย
อุ้
เฮ้ย เหมือน เหมือนของจริงเลยอะ
ย เออถ้าชีวิตจริงแล้วฉันอ้วกแตกใส่ใส่ผ้าแน่นอนเลยคิ
แต่
<laughs> ดว่า
มันก็ใช่จริงนะบางคนยัง
แม่เธอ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 คิดดูนะว่าแม่เราก็ยังกลัวเลยเนี่ยแม่เราก็ยังกลัวเลยบอกให้
แต่ว่ามันสนุกไง มันมัน
มันก็จริงแต่มันน่ากลัวไง
มันมัน
อื
เราชอบเครื่องเล่นอันนี้
ม
เพราะว่าเวียนหัว เวียนหัวมากเลย
เวียนหัวมันกลับหลังบ้างอะไรบ้างไงมันก็ต้องเวียนหัวสิ
ใช่ อุ้ย
เออเธอรู้ไหม
มีการ เธอมีการแบบ เออ เอาล้อไปไว้
ขึ้นน้ำลงน้ำด้วยใช่ไหม
มีการเอาล้อไปไว้ตรงน้ำด้วย โอโน กด
โคตรโคตรเจ๋งอ่ะ
ลองกดเดินสิ
เธอแล้วรู้ใต้รถแล้วมันไม่มีล้อมันไม่มีล้อ
ก็ใช่ไงนี่
บอกให้
เราเห็นแล้ว
แล้วเธอบอกว่าล้อคือมันคืออะไรเขาเรียกเอาเครื่องจุ่มไปในน้ำมากกว่านะว่า
ให้ท่านผู้ชมดูด้วย แต่เครื่องเล่นนี้สนุกนะ
ถ้าเราเล่น เธอเธอเธอถ้าเราเล่นสวนน้ำเสร็จแล้วเราเราไปพักที่โรงแรมเกาะอันเก่าไหม
โอเค
อันเก่าอ่ะไม่ใช่อันใหม่นะไม่ใช่อันใหม่อันที่เป็นสีขาวนะอันเก่า
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรากิน อ้าว แตงโม ทำไมกินไม่ได้
แตงโมที่หยิบไม่ได้มันคืออะไร
เธอก็หยิบแตงโมตรงหัวเราก็ได้
แตงโมที่หยิบไม่ได้
นี่เราไปขึ้นด้วยกันได้ไหมอ่ะ
อืม ขึ้นมาพร้อมกัน เอามันขึ้นด้วยกันไม่ได้เธอตัวคนละคน
อ้าว งั้นเดี๋ยวครั้งสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเอาอันนั้นมา เราจะเอาอันที่เป็น
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเธอตอนนี้เราไปเล่นแล้ววู้สนุกมากเลย
เดี๋ยวตอนสุดท้ายเราจะเอาอัน
อู้ อู้
อันเดี๋ยวตอนสุดท้ายเราจะเอาอันที่มันนั่งได้
ตกไปแล้ว หน้าจุ่มน้ำเลยแล้วโห
นี่
เธอในชีวิตจริงอ่ะฉันกินน้ำกินน้ำกินน้ำสระว่ายน้ำไว้เลยจริงทุกคนหา
ครั้งหนึ่งเราก็เคยเป็นเหมือนกันครับ
นี่นั่งเลยนั่งเลย
พาไปเข้าน้ำตกเลย
เข้าน้ำตกหัวหัวเปียกพอดีอย่างนี้แตงโมเธอเปียกมาแล้วมั้ง
ไม่อะนั่นแค่ตกแต่งเฉยๆแต่กินได้ไง กินได้ขนม
ตกแต่งแต่กินได้มันคืออะไร
มัน
ตกแต่งกินได้
มันเป็นขนมไง ขนม
เธอเธอล้างตัวก่อนก่อนที่จะเล่นน้ำล้างตัวก่อน
แป๊บหนึ่ง ฉันอยากลองอะไรพิเศษ
ล้างตัวกันนะ
นี่เธอ
เออ
เมื่อกี้เราอยู่บนอากาศแล้วเราขึ้นได้อะจริง
นี่อาบน้ำเสร็จแล้วนี่โอ้ที่อาบน้ำอย่างกับดังกับดอกไม้เลยเนี่ย
นี่เธอไปอาบใหม่สิให้มันสะอาดหน่อย อาบนาน
ทำไมเธอไปด้านนู้นด้วยใช่ไหมฉันไปด้านนี้อะเธอ
ๆดูมันสุ่ม อ๋อรู้แล้วถ้าเธอแบบเออหันหน้าไปฝั่งไหนแล้วกดอาบน้ำมันจะไปฝั่งนั้นเอง อืม โอเคเสร็จแล้ว
โอเคเสร็จแล้วเราอาบน้ำกันไปเลยมั้งเหมือนกับอาบน้ำมากกว่า
นี่เธอดูนะถ้าเธอไม่อยากหันหลังอ่ะ แต่ถ้าเธอเอ่อทำไมของเรามันหันหน้า
แล้วของเราก็หันหลังช่างเถอะเราไปเล่นน้ำกันดีกว่า
นี่เรามาปีนอันนี้ให้หาให้ตัวหายแห้งก่อน
ขึ้นเลยขึ้น
แล้วมาไอ้นี่ทำไมไม่ให้ไม่ให้ท่านผู้ชมดูก่อนล่ะ
โอเค ทุกคนเอ่อทุกคน วันนี้เราจะมาผจญภัยกันแล้ววันนี้เราจะไปพักโรงแรมเกาะ
ไง
เสร็จแล้วเราก็จะไปพักโรงแรมที่
ว้ายมาชนเราทำไม
ที่เป็นหิมะทุกคน
คู
วิ่ตกน้ำแล้ว
ปุ้งอุ้ยอย่างแรงเลยอ่ะ
โอ้เรือสูงมากเลยดูดูดูมาหาเธอเนี่ยเธอ
<laughs> เราเหยียบ
เออ
เหยียบเหยียบ
เย็บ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 
ที่เราไปแล้วมันไม่ตรงอ่ะ
อืม ที่เธอฉันว่าถึงเวลาที่เราจะได้ไปไปโรงแรมเกาะแล้วเอาโรงแรมเกาะอันใหม่อันเก่าเธออันใหม่อันเก่าอันเก่าอยู่ข้างล่างสุด
เออแป๊บนึง เฮ้ยเพิ่งรู้ว่า
ฮะ ฮะ
เราเพิ่งรู้ว่ามันมีโรงแรมใต้น้ำอ่ะ โรงแรมใต้น้ำ
มันมีตั้งนานแล้วเธอจะไปไหม
เดี๋ยว อยากสิไม่ได้เล่นนาน อยากเล่น อยากเล่น
โอเคฉันคิดว่าเธอรู้แล้วอ่ะอันนี้เป็นโรงแรมใต้น้ำฉันคิดว่าเธอรู้แล้ว
เราไม่ได้เล่นไง เราไม่ได้เล่นนานนาน นี่นี่นี่หวัดดี
ไม่เล่นนานก็จะสมองก็จะลืมลืมนิดหน่อยไงจะลืมเป็นธรรมดา
เดี๋ยวเธอเอาห้อง เธอเอาห้องหนึ่งศูนย์สอง ห้องหนึ่งศูนย์สองเธอเรียก
หนึ่งศูนย์สองโอเค หนึ่งศูนย์สอง โอเคหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์สองเจอแล้ว
หนึ่ง
หนึ่งสองกดใช่เลย โอเคมาแล้ว
เธอเอาบัตรออกเอาบัตรออกเอาบัตรออก
ห้องเธอแหละ
เออถ้าเจ้าของบ้านอยู่ใกล้ๆอ่ะประตูมันจะเปิดเองอัตโนมัติ
ออกเอาบัตรออก
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ใช่อันนี้ถ้าไม่ใช่เจ้าของบ้านก็ อู้ย ดูสิเธอเราจะได้ดูบรรยา
นี่ แป๊บหนึ่งเรา
กา ศ
ขอซื้อของกินมากินหน่อยได้ไหมอะเราอยากกิน
ได้ได้ได้ ทานฉันเออถ้าฉันว่าฉันฉันไปซื้อที่เซเว่นฉันฉันว่าฉันไปซื้อ
ฉันจะไปเอา อย่ามาแย่ง
เออฉันว่าฉัน
เราแบบนี้สิอย่ามา
เดี๋ยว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 ฉันจำได้ว่าฉันฉันเก็บไว้ในกระเป๋าของฉันนะฉันจำได้ขนมฉันเต็มเลย
แย่ง เราแบบ
นี่
นี่
ของฉัน
ของมาแล้วย่ำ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 
นี่ กระเป๋าฉัน
นี่เธอเรา
อร่อยเลยเลยนะเธอน่ะฮิฮิ
เธอเรามีอะไรมาบอก เราเราไม่ได้ตักไอศกรีมเข้าปาก
ทำไมเหรอ
แต่ว่าเราปัก แต่ว่าเราเออเอาเอาส้อมมาแทงที่เออไอ้นี่เอาส้อมมาแทงที่เออ หมากฝรั่งแทน
นี่เธอฉันมีช็อกโกแลตเธอจะเอาไหมฉันมีช็อกโกแลตเบอร์เกอร์ไอติม
อ๋อ ไม่เป็นไร
แล้วก็ candy เอาอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
ช็อกโกแลต
เรากินเรากินแล้ว
เบอร์เกอร์ candy
เรากินข้าวแล้ว
ถ้าฉันกินไอติมแล้วกันนะเบื่อฉันเบื่อไง
เดี๋ยว
ยำยำยำ
อืม เอ่อท่านผู้ชมไปเจอกันอีกแมปนะ แต่ว่าเออขอไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมานะบ๊ายบาย
เชยบุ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 ย
บ๊ายบายท่านผู้ชม